เตรียมส่งครับ เทรลเลอร์รถไถส้ม รุ่น L หรือว่าค่ายสีอื่นก็ได้ รุ่นนี้รุ่นสามตันครับ ไปกับรถไถบ่เกินห้าสิบแรงหกสิบแรงก็ได้แล้ววะ เบา ไปทางชุมแพ ขามาเบิ่งมาเช้า เอามันจำแล้วพร้อมไปส่งเลย เออตัวนี้เผาเป็น เผาอีซู เปิดสามด้านครับ ตัวข้านก็เป็น หน้าซี่ ตัวนี้เชลกุเลตน้ำหนักจากโปรแกรมเฉพาะทางก็ได้ประมาณห้าตันครับ ว่าหลักๆแล้วเราก็บ่ได้บรรทุกปานนั้นดอก ถ้าคันรุ่น M ก็สิเป็นล้อคู่ ช่างประกอบได้ครับ ตามความต้องการของลูกค้า อันนี้ standard โรงงานครับ